สวัสดีค่ะ พบกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะคะ วันนี้นะคะอย่างที่เห็นเนาะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวไฟพานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ TADA X Pro นะคะ รุ่น three in one นะคะ ตัวรุ่น three in one เนี่ยนะคะ คือในหนึ่งหลอดไฟเนี่ยจะมีแสงออกมาถึง สาม สีคือ อาร์ จี บี แม่สีเนี่ยแล้วก็สามารถจะผสมสีออกมาทำให้ได้สีที่แบบเยอะมาก เป็น supply ใหม่ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะคะทำให้แสงเนี่ยจะสว่างยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ ตัวงานเนี่ยจะค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะ เท่าที่ดูมีสกรีนที่ขามาให้ด้วยนะคะด้านหลังนะคะจะมีตัวเมนูมี up down แล้วก็มีตัว Enter นะคะ ตัวแผงไฟ แอล อี ดี ตรงเนี้ยจะบอกเรานะคะ ว่าเราอยู่ในเมนูไหนๆเวลาเราใช้เล่น ตัวนี้จะมีหัว Cannon ผู้เมียมาให้เรียบร้อยแล้ว กรณีเราต่อพ่วงกันแล้วสำหรับคนที่ใช้บอร์ดนะคะ สามารถต่อเข้าบอร์ดได้ด้วยนะคะ เราจะต่อพ่วงกันเองก็มีหัวปลั๊กไฟผู้เมียมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สามารถต่อพ่วงกันได้เลยทำให้เราใช้งานได้ง่ายมากๆ ทีนี้เรามาลองดูหมวดไฟกันค่ะ หมวด Sound เสียงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะกระพริบตามเสียงนะคะ คือมันจะมีไมค์อยู่ที่ตัวมันเลยนะ มันจับเสียงของมันเองนะ แล้วก็จะปรับเสียงให้เอง เนี่ย คิดดูว่าถ้าเกิดเป็นเสียงเพลงนะคะ กระพริบกันตุ้มตุ้มแดนกันไม่หยุดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีหมวด อาร์ จี บี นะคะถึง สองร้อยห้าสิบห้า ช่องนะคะ ลองไปปรับเล่นดูว่าเราชอบโทนสีแนวไหนนะคะ ลองไปปรับดูเนาะ หมวดที่ชอบก็คือจะเป็นหมวดแฟลชตัวเนี้ย สวยอะเวลาแบบไปติดที่เวทีหรือว่ารถแห่หรือว่าแบบติดที่ไหนแล้วปล่อยมันแฟลชอะ แดนยับอะลำพังตัวเมนูที่มันให้มาก็เล่นได้แบบเยอะมากๆแล้วอะครอบคลุมทุกการใช้งานเลยนะคะ ยังไงลองไปเล่นกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้ว subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดดูทาง YouTube นะคะ จะได้ดูรีวิวกันอีก ซึ่งมีภาคต่อแน่นอนนะตัวนี้นะคะ สนใจกดสั่งทักแชทรัวๆเลยนะคะ